ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement ของข้าราชการครู โรงเรียนบ้านนาสีนวล ในโอกาสนี้ ขอแสดงความเคารพและขอบคุณ คณะกรรมการประเมิน ที่ให้เกียรติเข้าร่วมประเมินผลการปฏิบัติงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางสาวศิวพรคิดนอก หรือครูใหม่ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สาขาวิชาเอกคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานบุคคล โรงเรียนบ้านนาสีนวล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งค่ะ ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ารับผิดชอบจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ การงานอาชีพ และสังคมศึกษา โดยเน้นการออกแบบการเรียนรู้เชิงรุกที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการสร้างนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ในผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และบริบทของผู้เรียน พร้อมทั้งจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการสร้างแบบฝึกทักษะ บทเรียนออนไลน์ สื่ออินโฟกราฟิก และสื่อ เอ ไอ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้ง สนุกกับการเรียนรู้ และทันสมัยสอดคล้องกับยุคดิจิทัล และข้าพเจ้ายังใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ทั้งเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพ เพื่อสะท้อนผลการเรียนรู้อย่างแท้จริง และนำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการชัดเจน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการดูแลนักเรียนรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งดำเนินการเยี่ยมบ้าน คัดกรอง และหารือ หรือให้คำปรึกษาแก่ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ และวางแผนการช่วยเหลือ ให้เหมาะสมกับศักยภาพ และความต้องการของแต่ละคน ซึ่งช่วยให้สามารถดูแลและส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างตรงจุด มีประสิทธิภาพ และครอบคลุมทั้งด้านวิชาการและพฤติกรรม นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายังประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด ผ่านเครือข่ายผู้ปกครองห้องเรียน เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน และส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยยึดหลักกัลยาณมิตร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และใช้ทักษะการสื่อสารที่เหมาะสมทำให้สามารถทำงานร่วมกับผู้บริหาร เพื่อนครู ผู้ปกครอง และภาคีเครือข่ายในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยความโปร่งใส และยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม พัฒนาได้รอบด้าน และเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพอย่างแท้จริง ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม และเทคโนโลยี โดยได้เข้าร่วมการอบรม และพัฒนาหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อดิจิทัล และนวัตกรรมการสอนยุคใหม่หลายหลักสูตร เช่น การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น และการออกแบบสื่อมัลติมีเดียสำหรับการศึกษา จากการอบรมและการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม ข้าพเจ้าได้นำความรู้ที่ได้รับมา ประยุกต์ใช้กับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจริง ทำให้ผู้เรียนมีความสนใจและมีส่วนร่วมมากขึ้น ตลอดจนพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชั้นเรียน ส่งผลให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองในฐานะครูผู้สอน และต่อผู้เรียนที่ได้รับการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและทันสมัย การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำและพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย เรื่องการเสริมสร้างทักษะการใช้เทคโนโลยีและ เอ ไอ อย่างปลอดภัยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผ่านกิจกรรม Active Learning ในรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ เพื่อยกระดับผลการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และใช้เทคโนโลยีรวมถึง เอ ไอ อย่างปลอดภัย และเหมาะสมตามวัย ในยุคดิจิทัล เทคโนโลยีไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเรา โดยเฉพาะ เอ ไอ ที่เข้ามามีบทบาท ตั้งแต่ที่บ้าน ห้องเรียน จนถึงโลกออนไลน์ เด็กๆรุ่นใหม่เติบโตมากับหน้าจอ เล่นเกม หาความรู้ พูดคุยกับ เอ ไอ ได้ตั้งแต่ยังเล็ก แต่คำถามคือ พวกเขาพร้อมแค่ไหนในการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย และรู้เท่าทัน จากการศึกษาในชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านนาสีนวล พบว่านักเรียนยังขาดความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยทางเทคโนโลยี เช่น การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว การคลิกเว็บไซต์ไม่เหมาะสม และการใช้ เอ ไอ ในทางที่ผิด จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อ และการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยตั้งแต่ระดับประถมศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหานี้ ข้าพเจ้าจึงออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แนวทาง Active Learning ซึ่งช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และลงมือปฏิบัติจริง ร่วมกับกระบวนการพัฒนาแบบ เอดดี้ Model ที่มีขั้นตอนชัดเจน เป็นระบบ และสามารถประเมินผล เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีขั้นตอนดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ Analysis วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน โดยหาสาเหตุของปัญหานั้น เพื่อกำหนดเนื้อหาให้เหมาะสมกับผู้เรียน สอง ออกแบบ Design วางแผนเพื่อออกแบบกิจกรรม Active Learning ศึกษาหลักสูตรของโรงเรียนบ้านนาสีนวล รายวิชาวิทยาการคำนวณ เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา เพื่อให้ได้แนวทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด สาม พัฒนา Development การสร้างสื่อและพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน สี่ นำไปใช้ Implementation การนำสื่อการเรียนการสอนที่พัฒนาขึ้นนำไปใช้ในชั้นเรียนจริง ห้า ประเมินผล Evaluation การประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนหลังจากเรียนรู้ด้วยสื่อการสอนที่พัฒนาขึ้นว่าบรรลุตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ พร้อมรับฟังผลสะท้อนเพื่อปรับปรุงกิจกรรมต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังของข้าพเจ้า ในเชิงปริมาณ ข้าพเจ้าคาดหวังว่านักเรียนร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป จะมีความรู้และความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีและ เอ ไอ อย่างปลอดภัย รวมทั้งสามารถประเมินพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง ในเชิงคุณภาพ นักเรียนจะต้องสามารถระบุพฤติกรรมเสี่ยงได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ นักเรียนยังควรมีเจตคติที่ดีต่อการใช้เทคโนโลยีและ เอ ไอ และสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างรับผิดชอบ และที่สำคัญที่สุด นักเรียนต้องแสดงความรับผิดชอบในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีในชั้นเรียนอย่างเหมาะสม เพื่อให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยค่ะ สุดท้ายแล้ว ครูไม่ใช่แค่ผู้ถ่ายทอดความรู้เท่านั้น แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันดิจิทัลให้กับนักเรียนของเรา เพื่อให้เขาเติบโตอย่างมั่นใจในโลกดิจิทัลที่ปลอดภัยและมีคุณค่า พร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงและปลอดภัย ในฐานะพลเมืองดิจิทัลที่มีความรับผิดชอบและคุณธรรม ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมิน พี เอ ทั้ง สาม ท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ครูด้วยความซื่อสัตย์ เสียสละ และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเต็มกำลัง เพื่อสร้างพลเมืองไทยที่มีคุณภาพ มีคุณธรรม และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคต